ดีครับพี่น้อง หากินเล่นสไตล์แจ็คกี้ ไปขโมยบ้านกันครับพี่น้อง ได้แล้วนะครับพี่น้องบักม่วงสองหน่วยหน่วย อันดับแรกเรามาล้างมะม่วงกันนะครับพี่น้องตอนต่อมานะครับ ปอกเปลือกนะครับถ้าไม่ปอกมันจะไม่ออกนะครับ มีดไม่ได้เรื่องเลยนะครับ พี่น้องกระดองผมยังคมกว่าเยอะเลย
เหมือนล้อ
ล้างครับ
ไนโตรเจนเหลว
เสร็จแล้วอย่าลืมล้างครับ
แข็งแห้งครับ
ครับพี่น้องใครเป็นน้อง
What the fuck? One eternity later.
ขาวๆเลยพี่น้อง เนื้อมอนด้วย จัดมะม่วงใส่จาน
กระทะ
ดีกว่าพี่น้องแหมแผ่นบางเหมือนใจคนเลยก่อนอื่นเรามารู้จัก
ตีเป็นไฟไหม้
ทอด มาก
ผมมีแต่รู้ดีอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องที่เราขาดให้เครื่องจิ้มนะครับผม
เกลือไงพี่น้อง
ถ้าพร้อมแล้วก็ทิม ทิมน้องได้